สวัสดีครับ วันนี้เข้ามาเช็ค เด็กๆในโรงเรือนนิดนึงนะครับ พอดีเพิ่งรดน้ำไป1วันเนาะ ช่วงนี้แดดเปลี่ยนทิศก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ ช่วงแดดเปลี่ยนทิศเนี่ยต้องคอยเช็คดีๆนะครับ เพราะว่าแดดค่อนข้างที่จะแรงมากๆเลย หลายๆหลายๆต้นก็ โดนแดดเบิร์นไปเรียบร้อยเลยนะครับ แต่ว่าต้นนี้ไม่เป็นไรนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นในตระกูลไม้ที่มีเป็นผิวอะครับ แต่ถ้าไม้ที่เป็นขนๆแบบนี้ไม่ค่อยมีปัญหา แต่ว่าถ้าเกิดมีปัญหาก็คือสุกไปเลย ก็คือเนื้อไม้แบบเป็นน้ำไปเลยครับ แต่อันนี้ก็คือปกติอยู่นะที่บ้าน เพราะปกติใช้สแลนแค่ 50% นะครับ สแลนสีเงิน อันนี้ขนยังไม่ฟูนะครับ เพราะว่าเพิ่งโดนน้ำไป วันเดียวเอง นี่ถ้าได้แดดเดี๋ยวก็ค่อยๆฟูขึ้นเรื่อยๆนะครับ ซุปเปอร์บาร์ก็ยังมีอยู่เหมือนเดิม นี่ใครเลี้ยง candida ไม้เมล็ดหัวใหญ่เท่านี้บ้างครับ ยังไม่ออกหน่อเลยนะครับ อันนี้รอหน่อแต่ว่าให้ดอกละ อันนี้จะออกยาวๆนิดนึงเพราะว่าเปลี่ยนกระถางช้า แต่เดี๋ยวเขาก็จะแตกกอเองนะครับ อันนี้ออกม่วงๆนะครับต้นนี้ candida ไม้เมล็ดผสมเองเพาะเองภูมิใจมาก อันนั้น astrophytum llanata cristata ส่วนฝั่ง gymno ก็ยังพอมีอยู่ครับ ช่วงนี้เก็บแม่พันธุ์ใหม่ก็คือตั้งแม่พันธุ์ขึ้นมาใหม่ เลือกเฉพาะต้นที่เราคิดว่าไปได้ แล้วก็ต้นที่เราชอบ ส่วนต้นอื่นก็คือขาย หมดเลย ก็เหลือไม่เยอะนะครับ ก็จะเหลือแค่ตัวที่ชอบแค่ไม่กี่ต้น ไม่ถึง100มั้ง อันนี้ก็คือขนนกนะครับ เลี้ยงขนนกได้ฟอร์มใหญ่มาก เป็นขนนกญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นไม้เมล็ดชุดที่3ที่4แล้วมั้ง เนี่ย เลี้ยงได้แบบหัวใหญ่มากๆเลยนะครับ หัวเท่ากำปั้นเลยครับ หัวเดียว นี่เห็นไหม เทียบกับมือบล็อก อันนี้กระถาง5นิ้วนะครับ เป็นขนนกขาวดอกชมพูนะครับ ไม้เมล็ดนะครับเนี่ย ไม้เมล็ด ดูดิ ขนแบบสวยมาก กลมเหมือนซาลาเปาเลย น่ารักมากครับ แล้วก็ไม้ตัวอื่นก็มีทั่วไปนะครับ พวกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็ ยังมีอยู่เหมือนเดิม ยังไม่ตายนะครับ ยังมีอยู่ ถ้าตายก็ไม่รู้ใช่ไหม เพราะว่าไม่ได้บอก <laughs> นี่ ขนมันแฟบหมดเลยอะหลังจากรดน้ำอะแต่ก็คืออยากถ่ายแล้วไง อยากให้ดูว่าดินมันแห้งยังไงอย่างเงี้ย วันแรก ใช้เป็นกระถางดินเผาหมดเลยนะครับ นี่อันนี้ขนนกอีกต้นหนึ่งใครเลี้ยงได้ฟอร์มใหญ่ขนาดนี้บ้างครับ ดูดิหัวเท่ากำปั้นเลยครับ อันนี้กระถาง8นิ้วนะครับ กลมมาก คือแดดดีอะขนนกจะสวยมากเลย ทุกคนจำกอนี้ได้ไหมครับที่ปอกปาดยอดไป ตอนนี้คือเขาแตกหน่อมาหมดแล้วนะครับ เป็นลูกกอล์ฟเนาะ จับปาดยอดไปรอบที่แล้ว นี่หน่อมาเต็มเลยนะครับ หน่อมาเต็มเลย เนาะ แล้วก็ความพิเศษ ไม่ค่อยมีครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นไม้เดิมๆที่เลี้ยงกันอยู่แล้ว ทุกคนก็จะเห็นหน้าไม้เดิมๆอยู่แล้ว เพราะว่า cactus มันไม่ได้ทำวันสองวันนะเนาะ กว่าจะมีอะไรเพิ่มมา เพราะว่าช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ซื้อครับ ก็จะทำเองจากที่มีอยู่ ประมาณนี้มีส่วนใหญ่จะทำเมล็ดครับ ไม้แยกหน่อไม่ค่อยได้ทำ เพราะว่า ไม้แยกหน่อมันไม่ค่อยแข็งแรง ก็เลยทำเป็นไม้เมล็ดแทน ที่มีเพิ่มมาพิเศษขึ้นมาหน่อยก็จะเป็นตัวนี้ครับ เป็นอึ่งอ่าง euphorbia อึ่งอ่าง นี่เดี๋ยวเป็นหน่อลอยนะครับ เดี๋ยวว่าจะตัดกราฟ อันนี้มีหน่อเยอะเลย นี่น่ารักดี euphorbia อึ่งอ่าง ตัวนี้ไม่ได้กราฟกับตอสามเหลี่ยมนะครับ กราฟกับตอเล็กเตียนะครับ เป็นตอ euphorbia เหมือนกัน เขาเรียกเล็กเตีย เผลอมาเห็นนะครับ หางลิงนะครับ ออกดอกพอดีเลย ดอกสีสวยมาก นี่ หางลิง ดอกสีแป่นมากเลย สวยเนาะ ส่วนอันนี้เป็นไม้เมล็ดนะครับ แอตโต อันนี้พี่ตุ๊กราชบุรีให้มาเป็นไม้มิตรภาพนะครับ ติดด่างสวยมากนะครับ พวกยับยับลิซ่าต่างๆก็สวยมากเลย นี่ด่าง โห เผลอมาเห็นเก่งจีน นี่ดอกสีเหลืองสวยมาก นี่ครับ ดอกสีเหลืองเพิ่งบาน บานเมื่อกี้เลย ดอกสีสวยจัง เดี๋ยวขอไปถ่ายรูปเก่งจีนก่อนดีกว่าครับ